สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่ ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ ก็ได้นำสาระดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมคือเก่าคือเดิมนะครับ คลิปนี้ผมจะนำมาแนะนำ วิธีการปรับหน้าข้างไม้ให้ตรงนะครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆใส่เครื่องมือ2อย่างนะครับเนาะ ครับหน้าไม้กระดานนะครับไม้กระดาน สำหรับ แอมนะครับแอมผนัง ผมก็ได้ใส่มา2หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่หน้าข้างมัน ยังบ่ตรงนะครับ ผมจะมาปรับนะครับปรับให้ตรงนะครับทุกแผ่นนะครับ วิธีการเฮ็ดนะครับ รับชมไปนำกันเลยครับ ผมก็จะนำไม้กระดานที่ใส่เรียบร้อยนะครับ2หน้ามาประกบกันแนบกันเขานะครับ เฮ็ดเป็น ตับละ4แผ่นนะครับ แนบกันตับละ4แผ่นนะครับ ผมก็ ให้หน้าข้างมัน เสมอกัน นะครับด้านหนึ่งนะครับ มันอาจจะมีแผ่นใหญ่แผ่นน้อยนะครับ เราก็เลือกแผ่นที่ใกล้เคียงกัน มาประกบกันนะครับ จำนวน4แผ่นนะครับแล้วก็ตอกตะปู จับไว้นะครับยึดไว้ นะครับ4แผ่น ผมจะนำมาเฮ็ดตับละ4แผ่น4แผ่นนะครับ เพราะว่าเหตุที่ผมนำเฮ็ดตับละ4แผ่น ก็เพื่อผมจะใส่ เลื่อยวงเดือนนะครับ ผ่าแหก นะครับ วงเดือนผม ขนาดใบ9นิ้วนะครับ มันจะพาลงไปลึกได้ ประมาณ 4แผ่นเนี่ยนะครับ4แผ่นคือแผ่นละเส้น แผ่นละเส้นครึ่งนะครับ ประมาณ4แผ่นนะครับ4แผ่นก็ ประมาณ 6-7 เส้นนะครับ จะพาได้นะครับพาทะลุพาสอดนะครับ ผมก็เลยจะเป็นต้องเฮ็ดตับละ4แผ่นนะครับ ถ้า ของท่านผู้ชมเลื่อย ขนาด ใบใหญ่กว่าของผมนะครับ อาจจะใบ14นิ้วสามารถเฮ็ดตับใหญ่กว่านี้นะครับอาจจะ 7-8 แผ่นไปเลยนะครับ หรือ10แผ่นไปเลยนะครับ ได้คือกันนะครับ แต่สำหรับของผม ใบแค่4นิ้วแค่9นิ้วนะครับก็เลยเฮ็ดได้แค่4แผ่นนะครับ เอามาแนบกันประกบกันได้แค่4แผ่นนะครับ หลังจากประกบกัน ได้เป็นตับเป็นตับแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ ดีดเต้านะครับดีดเส้นนะครับ ดีดเส้นให้เป็นแนวตรงนะครับ จะดีดเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกเอาฝั่งด้านที่ ข้างมัน อยากเสมอกัน แน่จักหน่อยนะครับ ด้านข้างที่ มันบ่ค่อยเสมอกันผมก็จะ ไว้ที่หลังนะครับ จะดีดเอาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เลือกเอาด้านข้างที่หน้าไม้เฮา เสมอกันนะครับ เพื่อเป็น เกณฑ์นะครับ เป็นเกณฑ์ นะครับ ดีดทุกๆตับนะครับ ที่ เฮาได้ตีแนบกันไว้นะครับ ตีตะปูยึดกันไว้เป็นตับเป็นตับ จะเอามัน ตีเส้นทุกตับนะครับ จะเลือก ด้านที่ หน้าขามันใกล้เคียงสูสีกันนะครับเนาะ เพื่อเขาจะนำไป ใส่กบใสนะครับ มันจะได้ใส ง่ายนะครับ อีกด้านหนึ่ง พอเขาใส่ด้านนี้แล้ว อีกด้านหนึ่งก็จะนำเลื่อยวงเดือนนะครับผ่านะครับ มันจะเลือกเอาด้านที่มัน หน้าข้างไม้ มันใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อตีเส้นนะครับ ตีเส้นได้ทุกตับนะครับ เรียบร้อยทุกตับแล้วนะครับ ก็จะนำไปใส่นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ตีเส้นไว้นะครับ ตีเส้นไว้ ให้เสร็จทุกตับนะครับ หน้าไม้ของเราถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็จะง่ายนะครับ เสร็จเร็วนะครับ เพราะว่า เราบ่ต้องมาเฮ็ดทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับ ทีละแผ่นมันจะบ่ค่อยเท่ากันนะครับ นี่ครับ ตีเส้นเรียบร้อยนะครับ มันจะตีเข้านิดนึงนะครับ พอมัน ใส่แล้วถึงเส้นแล้วให้มัน ตรงทุกแผ่นนะครับ ตีเส้น ประมาณ 2 มิล 3 มิลนะครับ จาก ริมไม้เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำกบมาใส่นะครับ ใส่ถึงเส้นนะครับ เส้นที่ เราได้ตีไว้นะครับเนาะ ดีดไว้นะครับ นำกบมาใส่นะครับ ใส่จนถึงเส้นนะครับ บ่ถึงกับว่าให้เส้นหายนะครับให้พอดีถึงกับเส้นนะครับ ไม้กระดานที่เราจะนำไปบุผนัง หรือจะนำไปปูพื้น ก็เฮ็ดวิธีนี้ได้นะครับเนาะ วิธีนี้ได้ ก็ง่ายดีนะครับ ง่ายดีรวดเร็วนะครับ เราก็บ่ได้ต้องใส่เครื่องมือหลายอย่างนะครับ ใส่แค่ กบใส่ไม้กับเลื่อยวงเดือนนะครับก็เฮ็ดได้แล้วนะครับ เลื่อยวงเดือนเราก็ ใส่ได้ตั้งแต่7 นิ้วขึ้นไปครับ7 นิ้วถ้า7 นิ้วเราก็ แบบจัก3แผ่นนะครับ เป็นตับตีเป็นตับสัก3แผ่นนะครับ คือให้เลื่อยเรา เลื่อยทะลุนะครับเลื่อยสอดนะครับเนาะ เป็นใส่ได้เลย ของผมเลื่อย9 นิ้วนะครับผมก็ ตีที่4แผ่น หรือ5แผ่นก็ได้ครับ5แผ่นก็ยังได้นะครับถ้าเป็น ไม้กระดานสำหรับแอมผนังนะครับ5แผ่นได้นะครับ แต่ผมจะเฮ็ดง่ายๆผมจะว่ามันยกง่ายๆก็คือ4แผ่นนะครับเนาะผมได้ตี4แผ่น นะครับ ก็ใส่ออกมา ถึงเส้นแล้วนะครับเนาะ ถึงเส้นที่เขาตี ดีดไว้นะครับ ก็จะตรงดีนะครับเนาะ จะใช้ทุกตับนะครับแบบนี้ใส่หน้าเดียวนะครับอีกหน้าหนึ่งก็เอาไว้ ใส่เลื่อยวงเดือนแหกเนาะครับเนาะ ครับ หลังจาก ใส่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับ ตรงดีครับ เร่งมือก็ถือว่าตรงครับ ไปตามเส้นนะครับถ้าเขาใส่ไปตามเส้นเต่าที่เขาดีดไว้ก็ถือว่าตรงนะครับ หลังจากใส่ทุกเซตทุกตับแล้วนะครับก็จะ นำมาผ่านะครับ ใส่เลื่อยวงเดือนผ่าแหกนะครับ ผมจะใส่ ตัวบางใบนะครับเป็นตัว ปรับความกว้าง ของเลื่อยนะครับของหน้าไม้นะครับ ความกว้างของเลื่อยนะครับที่จะกินกับหน้าไม้นะครับเนาะ ใส่ตัวบางใบครับ ด้าน เขาจะบ่ตีเส้นนะครับด้านที่เหลือ ครับ ผมก็จะวัด ออกมาจากด้านที่เขาใส่เรียบร้อยนะครับวัดออกมาตามหน้าไม้เขา ถ้าหน้าไม้เขา ได้ ขนาดใดเขาก็ เอาขนาดนั้นนะครับ เช่นหน้าไม้ตัวนี้ผมได้15เส้นนะครับ15เส้นคือแผ่นน้อยสุดนะครับ เอาแผ่นที่จำนวน4แผ่นเอาแผ่นน้อยสุดเป็นเกณฑ์นะครับเนาะเป็นหลักนะครับ ถ้ามีอยู่4แผ่นแผ่น มีใดแผ่นใดแผ่นหนึ่งน้อยกว่าหมู่นะครับ คือตับนี่มีแผ่น น้อยกว่าหมู่ก็คือ15นะครับ15เส้น ที่เหลือก็15ครึ่ง16นะครับมีแผ่นหนึ่ง15เส้น ผมก็เลยเอาแผ่น15เส้น เป็นเกณฑ์นะครับ ก็แหกไปที่15เส้นนะครับตั้งตัวปรับใบเลื่อยไปที่15เส้นนะครับ แล้วก็แหกไปเลยนะครับ ไม้ตับนี่ก็จะได้ หนา15เซนนะครับ ตลอดแนวของแผ่นนะครับ15เซนไปตลอดนะครับจะเท่ากันเบิดนะครับ ใส่เลื่อยวงเดือนแหกไปแบบนี้แหละครับ ครับเฮ็ดบ่ยากครับ ขั้นตอนการ ปรับหน้าค้างไม้ให้ตรงครับ บ่ยากเนาะครับเนาะ ครับมีผู้หนึ่งเหยียบไว้ให้นะครับเพราะผมมีตัวล็อกนะครับ ครับแต่ทำคือกันทุกแผ่นนะครับ แล้วก็แล้วแต่หน้าไม้ แต่ละตับของเฮานะครับเนาะ บางตับ ได้หนาใหญ่แน่ผมก็จะเอาตามเนื้อไม้นะครับตามหน้าไม้นะครับจะบ่จำกัดคือ15เซนทุกตับนะครับ เพราะเป็นการประหยัดไม้ของเฮานะครับ บาง ตับได้20ผมก็เอา20นะครับ บางตับได้18ผมก็เอา18นะครับ เพราะว่า มันก็ต่างกันบ่หลายเพราะเฮานำไป ปูพื้นหรือนำไป ทำผนังกะ พอทำเสร็จแล้วมันก็เบิ่งบ่แตกต่างกันหรอกครับ แค่เส้น2เส้นนะครับ เอาตามเนื้อไม้นะครับยุคนี้นะครับ สมัยประหยัดไม้นะครับหาไม้ยากนะครับ ก็เอาไปตามหน้าไม้ของเราเลยนะครับเนาะ หน้าไม้เราใหญ่เราก็ ผ่าใหญ่นะครับหน้าน้อยก็ผ่าน้อยนะครับ บ่ได้จำกัดเอา ขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับ ครับก็ เป็นลักษณะนี้ไป จนแล้วเสร็จทุกตับแหละครับ ครับ ไม้ กระดานของเราก็จะตรงนะครับเนาะ นี่ครับหน้านี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับหน้านี่ ใส่เรียบร้อยแต่ที่แรกเนาะครับเนาะ ตรงครับ อันนี้หน้าใหญ่มันครับ หน้านี่คือหน้าที่ผมผ่าเมื่อกี้นะครับ ผมใส่เลื่อยวงเดือนผ่าเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็น ห้อย เขียวเลื่อยนะครับให้ห้อยเขียวเลื่อยกินนะครับ เป็นวงเป็นวงนะครับผมก็จะนำไปใส่ออกนะครับ นำ ด้านที่ ใส่เลื่อยผ่าเมื่อกี้นี่มาใส่นะครับ ใส่ลบ ห้อยเลื่อยวงเดือนนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับมันเรียบแล้วก็ตรง ขึ้นไปอีกนะครับ นำมาใส่ทุกตับนะครับ ที่ผมแหก เมื่อกี้นี่คือ มาใส่ทุกตับนะครับเนาะ ครับ วิธีการใส่ก็ ลากยาวนะครับเดินกบยาวมาเลยนะครับ เพราะว่า หน้าไม้เฮามันจะเรียบแน่แล้วครับเดินกบ นะครับเดินกบยาวเลยนะครับเนาะ เดินยาวเลยนะครับ จะทำให้ไม้เฮาตรงนะครับ ตรงแล้วก็เรียบนะครับ นำไปใส่งานได้เลยครับ จะนำไปบังใบหรือจะนำไป ปูพื้นได้เลยนะครับเนาะ จะนำไปลบมุมลบเหลี่ยมเลย แบบใดก็นำไปได้เลยครับนี่คือ ขั้นตอนการ ปรับหน้าข้างให้มันตรงก็ คือสิ้นสุดกับตอนไซนี่แหละครับ ผมก็จะไซไว้จั่งซี้ จนเสร็จทุกตับนะครับ ไม้ผมก็มี4-5ตับนะครับที่ผมตีไว้นะครับ ใส่ไปทุกตับนะครับให้เสร็จ จะเพื่อจะได้นำไป แอมผนังนะครับทำผนัง ผมจะนำไปทำผนังนะครับไปกั้นผนังนะครับเนาะ ก็ไปเฮ็ด ไปทำฝ้านะครับ เพดานนะครับเพดานใหม่นะครับ ไม้พวกนี้ผมจะนำไปทำเพดานก็เป็นไปกั้นผนังนะครับ ครับก็จะใส่ไปให้เสร็จนะครับทุกตับนะครับ ครับมาเบิ่งนะครับใส่เสร็จแล้วนะครับ ตรงนะครับพี่น้อง ครับใส่เรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ ไม้6ตับ7ตับนะครับ ตรงบ่ครับพี่น้อง ถือว่าตรงหน้าใส่เลยครับเอาไปประกบกันก็จะแนบกันสนิทเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับวิธีการ ปรับหน้าข้างไม้กระดานให้ตรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามให้กับทางช่องนะครับ ช่างนันพาเฮ็ดพาทำได้เด้อครับสวัสดีครับ